และวันนี้อยู่กับช่องเงินเอิญขายฟอร์ดนะคะ และวันนี้น้องเอิญอยู่ที่ Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะ เตรียมส่งมอบรถอีกเช่นเคยค่ะ ในรถรุ่นครอบครัวนะคะ ตัวนี้จะเป็นในตัวของ Everest 10 นะคะ เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ ในรุ่นเริ่มต้นนะคะ แต่จะบอกว่าถึงจะเป็นในตัวของรุ่นเริ่มต้นนะ แต่ในตัวของระบบความปลอดภัยนะคะ หรือว่าระบบในตัวของเพิ่มความสะดวกสบายให้กับคุณลูกค้านะคะ มีมาค่อนข้างครบเลยนะ และวันนี้นะคะน้องเอิญนะคะ ติดตั้งชุดแต่งให้กับคุณลูกค้าด้วยนะ ราคาตัว Everest 10 นะคะ รุ่นนี้นะคะ จัดโปรโมชั่นอยู่ที่นะคะ ราคาเดิมเนาะจะอยู่ที่ 1,397,000 บาทนะคะ ออกรถกับน้องเอิญวันนี้นะคะ รับไปเลยค่ะ ส่วนลด 100,000นะคะ 48,000 บาทนั่นเอง น้องเอิญเปิดในตัวของโปรโมชั่นนะคะ เดียวกับในตัวของงานมอเตอร์โชว์ให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะเผื่อลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ สนใจออกรถนะ ไม่สะดวกเข้างานนะคะ โทรหาน้องเอิญได้ได้โปรนี้เช่นกันนะ แล้วเรามาดูกันว่าในรุ่นนี้น้องเอิญติดตั้งชุดแต่งอะไรไปบ้าง ในตัวของรุ่น Everest 10 รุ่นนี้นะคะ จะมาพร้อมกับเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะคะ 170 แรงม้า 405 นิวตันเมตรนั่นเอง เป็นในตัวของเครื่องยนต์ 2.0 นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ 6 สปีดเนาะอ่ะ ด้านหลังลูกค้า request มาว่าอยากได้ในตัวของชุดแต่งแบบในรุ่นสปอร์ตเลย จัดให้เลยค่ะ ส่วนลดจุกๆ แล้วยังมีในตัวของชุดแต่งแถมให้ด้วยนะ ด้านหลังเป็นสีเทาดำนะคะ ตัวนี้นะ เพิ่มในตัวของหนังสืออะคริลิกค่ะคำว่าเอเวอเรสต์นะที่อยู่ในตัวของรุ่นสปอร์ตนะคะ ให้กับคุณลูกค้า ส่วนในตัวของกระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นในตัวของกระจังหน้าเดิม ในรุ่นสปอร์ตนั่นเองนะคะ ก็คือจะเน้นเป็นในตัวของสีดำเงาแบบนี้เลย ถ้าเป็นในตัวของรุ่น Everest 10 นะคะ จะเน้นเป็นตัวสีโครเมียมนั่นเองนะคะ แต่ว่าตัวนี้นะลูกค้าอยากได้ทรงสปอร์ตสีดำเงา ซึ่งตัดกับตัวรถของเราสีเทาดำอยู่แล้วทำให้ด้านหน้าเรามีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวกระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าแท้เลยของในตัวรุ่นสปอร์ตนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นในตัวของตะแกรงนะคะ สีดำเงาเนาะตัวนี้จะระบายในตัวของความร้อนนะคะ จากห้องเครื่องได้ดี เพราะด้านหลังตะแกรงของเขานะคะ จะเป็นรวงผึ้งแบบนี้เลย และในตัวของด้านกลางนะคะ ก็จะเป็นในตัวของโลโก้ฟอร์ดของเรานั่นเองนะคะจริงๆเดิมๆก็สวยอยู่แล้วนะ แต่ว่าแล้วแต่ลูกค้าท่านไหนนะคะ ชอบฟอนต์ตัวใหญ่ ๆ ตัวกระจังหน้าชุดแต่งแบบนี้ก็ request กันได้เหมือนกันน้องเอิญจัดให้เนาะส่วนในตัวของกันชนด้านล่าง กันชนด้านล่างก็จะเป็นในตัวของกันชนชุดวิกเตอร์นั่นเองนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นชุดวิกเตอร์ V1 นะคะ ในตัวของขอบของเขานะก็จะเป็นสีเทาดำนะคะ ตัดกับในตัวรถเหมือนกัน แล้วก็จะมีในตัวของสีดำด้านนะ ตรงไฟตัดหมอกนั่นเองนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลยตัวชุดวิกเตอร์ V1 สวยแบบหรูๆนั่นเองนะ ขึ้นมาด้านบน ด้านบนก็จะมีในตัวของข้อไฟหน้าค่ะ ที่เป็นในตัวของสีดำเงานะคะ และก็ในตัวของไฟด้านในนะเป็นแบบ LED นั่นเองนะคะ มาพร้อมกับไฟวิ่งกลางวันตัว C นะ ส่วนไฟ LED นะ ก็เป็นไฟอัตโนมัตินะคะ ติดให้เวลาเราอยู่ในที่มืดหรือลงอุโมงค์และดับให้เวลาเราอยู่ในที่สว่างนั่นเองนะ ลูกค้าไม่ต้องไปกุมเปิดในตัวของไฟเลย อันนี้ก็ติดให้ดับให้อัตโนมัติ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับคุณลูกค้าไปอีกหนึ่งนะคะ และด้านข้าง ก็จะเป็นในตัวของคิ้วล้อค่ะดำเงา 3 นิ้วตัวนี้จะเป็นแบบนูน มากับชุดแต่งวิกเตอร์เลย ลูกค้าเลือกได้นะว่าอยากได้เป็นแบบเรียบไหมหรือว่าอยากได้เป็นแบบนูนนะ แจ้งได้ แต่ถ้าแบบนูนก็จะรองรับในตัวของแม็กยางของเราอ่ะ ถ้าในตัวแม็กยางของเรานะ เดิมๆในตัวของรุ่น Everest 10 นะคะ ก็จะเป็นขอบ 18 เนาะเป็นดอกเรียบนั่นเอง แต่ในตัวนี้นะคะ เราเพิ่ม up size ให้กับคุณลูกค้าไปเลยเป็นขอบ 20 นะคะ แม็กยางนะคะ สไตล์ออฟโรดนะ ช่วงล่างเดิม warranty ครบนะคะ 5 ปี 150,000 โล เราไม่ได้ยกหรือว่าดัดแปลงใด ๆ เพิ่มเติมเนาะเป็นช่วงล่างเดิม เพราะว่าช่วงล่างเดิมนะก็นิ่มอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าจะให้อารมณ์รถครอบครัวของเราเนาะส่วนในตัวแม็กเราเปลี่ยนให้มันดูลุยขึ้นนะ เวลาลูกค้านะคะ ไป ตั้งแคมป์ขึ้นเขาอะไรแบบนี้เนาะดอกยางก็จะเหมาะกับการวิ่งถนนแบบนั้นมากกว่านะคะ ในตัวของไซส์ยางก็จะอยู่ที่ 27555 R20 นั่นเองนะคะ เป็นในตัวของยางซูแม็กนะคะ เป็นตัวดอกยาง AT นั่นเองเนาะ ส่วนลายแม็กลายแม็กลูกค้าเลือกได้นะ แต่ที่ลูกค้าเลือกมาลายนี้ก็จะเป็นแบบเขากวางเลยขีบเงินนะคะ ตัวนี้จะออฟเซ็ต-5นั่นเองนะ ในตัวของลายแม็กก็จะเป็นยี่ห้อของ Hammer นั่นเองนะคะ รับกับในตัวชุดแต่งด้านหน้าเรามากๆเลย และด้านข้าง ก็ติดในตัวของหนังสืออะคริลิกเพิ่มเติมนะคะคำว่าสปอร์ตด้านข้างให้กับคุณลูกค้านั่นเอง ส่วนในตัวกระจกก็จะมีในตัวของไฟเลี้ยวมาให้นะ ตัวกระจกของเราก็ปรับไฟฟ้าเหมือนกันปรับได้จากด้านในเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเปอร์เซ็นต์ฟิล์มนะ ตัวฟิล์มน้องเอิญติดเป็นเปอร์เซ็นต์60 รอบคันให้กับคุณลูกค้านะคะ จะไม่มืดจนเกินไปเนาะแต่เราดูด้านนอกอย่างเงี้ยอ่ะอาจจะมืดแต่ถ้านั่งอยู่ด้านในมองออกมาด้านนอกจะสว่างนั่นเองนะคะ เพราะว่าเนื้อฟิล์มเป็นเซรามิกอย่างดีกรองแสงได้ดีเลย ส่วนคิ้วกันสาดก็เป็นคิ้วกันสาดแท้ของศูนย์นะคะ เล็กๆ แบบนี้เลยมีประโยชน์นะ เวลาแบบว่าฝนปรอยๆเนาะแล้วเราลดกระจกลง ก็กันในตัวของเม็ดฝนไม่ให้โดนคอนโซลด้านในเรานั่นเอง และเรามาดูด้านในกันอ่ะก่อนเปิด น้องเงินก็ติดในตัวของเบ้ามือนะคะกันรอยให้กับคุณลูกค้าด้วยป้องกันในตัวของแหวนนะคะ หรือว่าอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆ เวลาเราล้วงเปิดนะจะไม่โดนสีตัวรถเรานั่นเองนะคะ ตัว ประตูเปิดอ่ะตัวนี้ก็จะเป็นในตัวของกุญแจรีโมทนั่นเองนะ ลูกค้าจะเห็นตัวปุ่มเซ็นเซอร์ใช่ไหมคะ เวลาเรามีรีโมทกุญแจอยู่ใช่ไหมเราใส่กระเป๋าไว้ เวลาเราจะปลดล็อกรถลูกค้าแค่ล้วงรถก็จะปลดล็อกให้ แต่ถ้าลูกค้า แตะตรงเซ็นเซอร์ตรงนี้รถก็จะล็อกให้นั่นเอง แต่เวลาเปิด เอ้ย เวลาล็อกเนาะ เราไม่แนะนำให้ทำแบบนี้นะ เพราะว่ามันจะเหมือนว่าเราล็อกแล้วแล้วเราล้วงไปปุ๊บ มันจะเปิดให้เลยอัตโนมัติ กดแค่ตรงนี้ตุ่มเดียวพอ แล้วถ้าอยากเช็คว่าประตูล็อกไหม สังเกตที่ในตัวของหน้าตัวกระจกข้างมันจะพับให้ หรือว่าสังเกตที่ประตูด้านหลังลองเปิดจากด้านหลังได้เลย เพราะว่าตรงด้านหน้าเราจะมีในตัวของเซ็นเซอร์ที่ลิงก์กับในตัวของรีโมทเราอยู่นั่นเอง อ่ะ และด้านในตัว Everest 10 เริ่มต้นนะ ก็จะได้ในตัวของ พวงมาลัยไฟฟ้า 100%นะคะ ตัวนี้นะมีน้ำหนักเบาในเวลาเราขับรถในความเร็วต่ำและหน่วงให้เวลาเราขับรถในความเร็วสูงนะ เพื่อความปลอดภัยกับลูกค้า หน้าจอด้านหลังเป็นหน้าจอปัดดิจิตอลนะ ขนาด 8 นิ้วเลย และหน้าจอกลางเป็น Sync 4A นะคะ ขนาด 10 นิ้ว เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ไร้สายดู map ไปด้วยได้นะคะ หรือว่าฟังเพลงไปด้วยได้เลยนะ และในรุ่นนี้มีโหมดการขับขี่ให้เราทั้งหมด 4 โหมดนั่นเองนะคะ ก็จะมีโหมดประหยัดลากจูงนะคะ ปกติถนนลื่นให้กับคุณลูกค้านะ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ในตัวของโหมดการขับขี่แต่ละโหมดนะ เราสามารถเลือกปรับตามถนนสภาพ การขับขี่ของเราได้เลยนะ ไม่ต้องจอดรถปรับโหมดได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีในตัวของเบรกมือไฟฟ้าให้กับคุณลูกค้า ส่วนเบาะคนขับนะคะ ก็จะเป็นในตัวของปรับไฟฟ้าให้กับคุณลูกค้าเหมือนกันนะ เป็นไงเพิ่มความสะดวกสบายให้ตั้งเยอะเห็นไหม และจะบอกว่าแอร์รถฟอร์ดนะ เป็นแอร์แยกอิสระนะคะ แล้วก็ให้ความเย็นค่อนข้างเยอะนะ ลูกค้าจอดรถไว้ติดเครื่องไว้นะคะ และเห็นในตัวของน้ำแอร์ออกเยอะตรงนี้ไม่ต้องสงสัยนะคะ เพราะว่าในตัวแอร์รถฟอร์ดค่อนข้างที่จะเย็นมากอ่ะ และในตัวของถังน้ำมัน ถังน้ำมันของเราจะมีขนาดใหญ่นะคะ จุน้ำมันได้ทั้งหมด 80 ลิตรเลยนะคะ แต่น้องเอิญแนะนำให้เติมเป็นในตัวของดีเซล B7 นะคะ เพราะว่าจะช่วยถนอมเครื่องยนต์ตัวรถให้เราด้วยนะ และน้องเอิญก็ติดในตัวของครอบนะคะ ฝาถังน้ำมันนะเป็นสีดำเงาแบบนี้ให้กับคุณลูกค้าด้วย เรามาดูด้านท้ายกัน signature เลยค่ะด้านท้ายนะคะ ในตัวของไฟท้ายนะคะ รุ่น Everest 10 จริงๆ เขาจะไม่ใช่แบบนี้นะ มันจะมีแค่ติ่งไฟเลี้ยวเนาะไฟเบรกให้แค่นั้น แต่ว่าตัวนี้นะคะ เราติดเป็นโคมนะคะ ไฟ signature ในตัวของรุ่นสปอร์ตนะ หรือว่าอยู่ในรุ่นของเอเวอเรสต์รุ่นท็อปในตัวของไทเทเนียมนั่นเองนะคะ ให้กับคุณลูกค้าเต็มโคมเลย ตัวนี้จะเป็นไฟของศูนย์แท้นะ เบิกจากศูนย์นะคะ ติดตั้งให้กับคุณลูกค้าเลยนะ และมีในตัวของกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะ ส่วนตัวนี้อ่ะ ก็จะเป็นในตัวของฝาท้ายของ Everest 10 นะคะ ลูกค้ากดใช่ไหมลูกค้าต้องช่วยพยุงขึ้นนิดนึงนะ แบบนี้เพราะว่าเขาจะเป็นโช้คให้นะคะ ด้านข้างจะไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้านะคะ หรือว่าถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ request มาอยากได้เป็นในตัวของฝาท้ายไฟฟ้าก็แจ้งได้นะคะ เรามีในตัวของรายละเอียดโปรโมชั่นนะของแถมให้ลูกค้าค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าตัวนี้จะเป็นฝาท้ายปกติของ Everest 10 อยู่แล้วเราก็กดลง แบบนี้นั่นเอง และด้านล่างนะคะ ด้านล่างก็จะมีในตัวของชุดแต่งนะวิกเตอร์เป็นตัวสเกิร์ตนะคะ แล้วก็จะเป็นท่อคู่นะ ท่อเป็นท่อหลอกนะคะ เพื่อความสวยงามเนาะให้รถเราด้านท้ายดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ส่วนปลายท่อนะคะ ตัดเป็นสีโครเมียมนั่นเอง กันชนก็จะเป็นสีเทาดำนะคะ สีเดียวกับตัวรถนั่นเอง และมีในตัวของโลโก้คำว่าวิกเตอร์นะคะ ทางด้านหน้าและด้านหลังเลย และมีในตัวของเซ็นเซอร์นะคะ ด้านท้ายให้กับคุณลูกค้านะคะ เวลาเราถอยนะคะ จะชนสิ่งกีดขวางนะ มันก็จะมีเสียงนะคะ เตือนในห้องเครื่องของเรานั่นเองนะว่าให้เบรกนั่นเอง เป็นยังไงบ้างคะในตัวของชุดแต่งนะคะ ที่น้องเอิญรีวิวมาถูกใจลูกค้าท่านไหนบ้างไหมเอ่ยถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อหาน้องเอิญได้ที่ 0932239890 หรือมาดูรถตัวจริงได้ที่ Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 นะคะ และในชุดแต่งที่น้องเอิญติดตั้งมานี้นะ น้องเอิญจะลงในตัวของคุ้มครองประกันภัยชั้นหนึ่งให้กับคุณลูกค้านะคะ เวลามีปัญหาเนาะลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมคะ เวลามีปัญหาอุบัติเหตุเคลมในตัวของประกันภัยชั้นหนึ่งได้เลยนะ และในรุ่นนี้ยังจะมีในตัวของแอปพลิเคชันนะคะ Ford Pass นั่นเอง สั่งสตาร์ทรถผ่านมือถือเช็คในตัวของรถนะคะ ว่ารถเราอยู่ที่ไหน หรือว่าเราไปเที่ยวต่างจังหวัดอยากนำรถเข้าศูนย์นะคะ ก็สามารถเช็คได้นัดหมายออนไลน์ได้เลยนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ อย่าลืมโทรหาน้องเอิญนะคะ 0932239890 นะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องเอิญด้วยนะคะ และคลิปต่อๆไปเป็นรุ่นอะไรนะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังอีก อย่าลืมนะคะ โปรโมชั่นดีๆรอคุณอยู่ที่ Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 และวันนี้ลาไปก่อนค่ะ